อะไรคะพี่
เบอร์ 5 ครับ
เขตอะไรคะ
เขต 4 กรุงเทพ เคยวัฒนาของ
วันนี้กระบวนการการจับเบอร์การรับสมัครเลือกตั้งเป็นไงบ้างคะเท่าที่ติดตาม
ก็ ปกติดีฮะก็ไม่ได้มีอะไรมีกองเชียร์เฮฮาดีก็ถ่าย รูปกองเชียร์ไว้รอบๆ
เป็นการที่
ถ่ายไว้ทำไมรู้ไหม
ทำไมคะ
ใครเชียร์ก็จะไปถามว่าลงค่าใช้จ่ายเลือกตั้งหรือเปล่า
เตรียมร้อง
<laughs> เตรียมเก็บไว้หมดแล้ว
โอเคค่ะแล้วมีในแผนในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะที่ลงรับสมัครอะค่ะ อยากทำอะไรให้กับพื้นที่บ้างเตรียมนโยบายอะไรไว้บ้างคะพี่
ก็ ในพื้นที่ที่ลงอ่ะนะก็เราก็ดู ปัญหา นะ ดูศักยภาพนะโอกาสความอะไรนะความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ นะครับเพราะว่าเป็นเขตพื้นที่ชั้นในแล้วก็เป็นเขต
อืม
เศรษฐกิจสำคัญนะครับรวมทั้งอย่างท่าเรือคลองเตยเนี่ยถ้าจะพัฒนาเนี่ย
อืม
นะครับก็จะทำให้ พี่น้อง ในพื้นที่เดิมเนี่ยได้รับประโยชน์ด้วย
อืม
ไม่ใช่ ไปพัฒนาแล้วก็ยกให้กับนายทุนไปซะทั้งหมด
ค่ะ
เขาต้องได้สิทธิ์ได้ส่วนได้ความร่วม นะ ต้องให้เขตคลองเตยเขามี ส่วนตรงนั้นขณะเดียวกันเนี่ยนอกจาก
ค่ะ
เขตที่เราลงแล้วเนี่ยเราเป็นผู้แทนเนี่ยผู้แทนหมายถึงตัวแทนปวงชนชาวไทยทั้งหมด นะฮะไม่ใช่เฉพาะเขตที่เราลงเพราะฉะนั้นในกรุงเทพ33เขตเลือกตั้งหรือ50เขต หรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยการทำหน้าที่สสเนี่ยเราจะทำได้เป็นประโยชน์ค่อนข้างมาก
อืม
ถ้าทำเป็นนะถ้ารู้จักหน้าที่และอำนาจการเป็นผู้แทน นะฮะไม่ว่าการประชุม ในสภาการดูกฎหมายนะหรือว่าการศึกษาของกรรมาธิการการสอบหาข้อเท็จจริงของกรรมาธิการและที่สำคัญก็จะช่วยกำกับดูแล พวกโดดประชุมเยอะ
อืม
ผู้แทนนะส่วนใหญ่เราจะเห็นใช่ไหมสสสวเวลาลงมติก็ค่อยกดออดเรียก
อืม
พอครบองค์เสร็จก็ลงมติ
ค่ะ
แต่เวลาพิจารณาเนื้อหากฎหมายเนื้อหาเรื่องที่ศึกษาเสร็จไม่ค่อยอยู่
อืม
ซึ่งอันนี้ผมเห็นว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องไม่รู้จักหน้าที่ตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ชอบอ้างว่าเพราะอยู่ห้องอาหารฟังอยู่แล้วก็อยู่ อะไรนะกรรมาธิการ ปีหนึ่งประชุมแค่2สมัยเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่สำคัญแล้วก็ให้แค่ อยู่เกินกึ่งหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องสลับกันทำหน้าที่
ค่ะ
ไม่ใช่หายไปหมดเลยเห็นผู้สื่อข่าวอาจจะเยอะกว่าหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในสภามากกว่าเนี่ยอันนี้ผมถือว่าเป็น ถ้าร้องจริยธรรมก็อาจจะได้นะ
อืม
ประพฤติเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์การดำรงตำแหน่งในสภา
แสดงว่าการเลือก พี่เรืองไกรเข้าไปนี่นอกจากจะได้สส แล้วยังได้เขาเรียกว่าอะไรล่ะนักตรวจตรานักตรวจสอบ
ผู้กำ
ผู้
กับดูแล
อ่า
ความประพฤติของสสสวของรัฐมนตรีพวกไหนไม่มาประชุมพวกไหน ไม่มาตอบกระทู้อะไรเงี้ยหรือ พวกไหนเนี่ยมาเซ็นชื่อประชุมแล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นนั่นแหละ มาตรฐานจริยธรรมเนี่ยผมแม่นนะ แล้วก็ผมจะกำกับดูแลตรงนี้ให้